สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ดื่มกาแฟเช้าๆนะทุกคนทั้งอัดคลิปนะคะ ก็จะกินผลไม้ตั้งแต่เช้าแล้วนะคะกินแก้วมังกรนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ แอดมินไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะพามาสรุปนะคะใครอยากเข้าบ้านนะคะก็อย่าลืมจิ้มกันเข้ามาได้นะคะทุกคนแอดมินไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะใครอยากเข้าบ้านฟรีนะคะก็แอดกันเข้ามาได้นะคะหรือใครจะ แอดมินก็ฝากด้วยนะคะ จิ้มใต้คอมเมนต์ได้นะคะเขาให้เยอะนะคะ ให้บาทละร้อยนะทุกคนแล้วก็ทั้งลาวพัฒนานะคะเนาะเขาให้ดีนะคะอืม ไม่มีโกงนะคะ แอดมินแนะนำนะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปแนวทางลาวพัฒนาเม็ดเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปเม็ดเดียวนะคะแปดสองแอดมินให้เข้านะคะ แปดสองถ้าใครรูดแปดนะคะใครรูดสี่ก็ได้เข้าอยู่นะหกสี่นะทุกคนนี่ใครรูดสี่ก็เข้านะคะศูนย์แปดนะคะ เข้าตัวเน้นตัวชอบนะคะพดโพบกโมบกแตงนะคะทุกคนแอดมินก็ให้เข้าบนล่างเลยนะคะ ก็ยินดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะเดี๋ยวเรามารับชมนะคะแนวทางของวันนี้กันเลยนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะ มีศูนย์ แปด หก สอง เก้า สามนะคะเม็ดเดียวนะคะแอดมินชอบนะคะแปด แปดกับศูนย์นะคะ ยังเด่นอยู่นะคะทุกคนระหว่างแปดกับศูนย์นะคะแอดมินลำบากใจเหลือเกินนะคะแต่แอดมินก็จะเอาแปดเหมือนเดิมนะคะเนาะ จะเอาแปดเหมือนเดิมนะคะก็จะมีแปดศูนย์นะคะ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แล้วก็แปดเก้านะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น แปดศูนย์ แปดแปด แปดสอง แปดหก แล้วก็แปดเก้านะคะ จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับเม็ดเดียวนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจนะคะ คำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า